สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันในเรื่องอ่านจับใจความตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถสรุปความรู้จากเรื่องที่อ่านได้ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้และข้อที่ 3 นักเรียนมีมารยาทในการอ่านค่ะ วันนี้นะคะครูนุกมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้รับชมกันค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้รับชมกันแล้วนะคะช่วยกันพิจารณาว่าคลิปวิดีโอที่นักเรียนรับชมไปนั้นให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องใดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
วุ่นวายและสับสน ปัญหาก็หลากหลาย เธอจะตัดสินใจยังไงดี เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไงให้รู้อิโนอิเน รู้อิโนอิเน รู้อิโนอิเน รู้อิโนอิเนเยเย
พุทโธธัมโมสังโฆสาธุ
โย่พรุ่งนี้เลิกเรียนแล้ว พวกเรามาเล่นฟุตบอลกันอีกนะ
เอาสิ เอาสิ
บ่บ่สิสอบแล้ว เอาไว้สอบเสร็จแล้วเราค่อยมาเล่นกันเนาะ
ว้า
หูย เหลืออีกตั้งหลายวันกว่าจะสอบ ยังมีเวลาอ่านหนังสืออีกเยอะนี่นา เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยอ่านก็แล้วกัน
มาวาดรูปเล่นกันอยู่นี่เองเหรอตู้ ปล่อยให้เราหาตั้งนานแน่
อืม มีอะไรเหรอ แล้วหาเราทำไมล่ะ
ก็เราจะเอากล่องสีที่ยืมตู้ไปวันก่อนมาคืนไง กลัวว่าใกล้สอบแล้วจะลืม
แล้วตู้ไม่อ่านหนังสือสอบเหรอ มาวาดรูปเล่นอยู่ได้เนี่ย
ยังมีเวลาอีกตั้งนานนี่นา ไม่รู้จะรีบทำไมกัน มาวาดรูปด้วยกันไหมล่ะ
ไม่ล่ะ พวกเรากลับไปทบทวนหนังสือดีกว่า อยากได้คะแนนดีๆน่ะ
พอครูแจกข้อสอบแล้ว นักเรียนรอเสียงออดดังก่อนนะคะ ค่อยลงมือทำมีเวลาจนถึง 10 โมง และอย่าลืมนะคะ ห้ามลอกกันโดยเด็ดขาดทำด้วยตัวเองดีที่สุดค่ะ
ครับ โอ้ย แย่แล้ว ทำไมมันยากอย่างนี้ล่ะ คิดไม่ออกเลยสักข้อ ทำยังไงดีล่ะเรา เอะขอดูคำตอบเทียนสักหน่อยก็แล้วกันน่า
อย่านะตู้ นี่มันเป็นการโกงชัดๆ ถ้าตู้แอบดูของเพื่อน ก็เป็นความไม่ซื่อสัตย์สุจริต บาปด้วย ถูกลงโทษได้ด้วย เป็นคนซื่อตรงดีกว่านะ
เอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะทำดีไปทำไมนะเดี๋ยวก็สอบตกหรอกอย่างโง่ไปหน่อยเลย
เอาล่ะนักเรียนหมดเวลาทำข้อสอบแล้วจ้า เมื่อวานนี้ครูจับได้ว่ามีนักเรียนบางคนแอบลอกข้อสอบของเพื่อน
หุยครูจับได้เหรอเนี่ย
คนที่รู้ตัวว่าลอกข้อสอบของเพื่อนตอนเลิกเรียนแล้วให้มาพบครูด้วยนะคะ ครูจะไม่ประกาศชื่อ เพราะครูคิดว่าคนที่ทำผิดต้องกล้ายอมรับผิด
ขยันจริงนะโยมตู้ ขนาดสอบเสร็จแล้วยังเอาเวลาว่างมาท่องตำราอีก
ไม่ได้ขยันหรอกครับเณร ผมโดนให้สอบใหม่ต่างหาก
อ้าว ทำไมล่ะโยม
ผมลอกข้อสอบของเทียนครับ แล้วคุณครูจับได้ โดนทั้งตี ทั้งให้สอบใหม่ เฮ้อ ไม่น่าเลย ก็นึกว่าไม่มีคนเห็นนี่นา
ถ้าหากลอกเขาแล้วไม่มีใครจับได้ ตู้จะสบายใจหรอ ทั้งที่คะแนนมันไม่ได้มาจากความสามารถของตู้เอง แต่มาจากการเอาเปรียบเพื่อนที่เขาตั้งใจท่องหนังสือนะ
เออ ก็ผมกลัวจะได้คะแนนน้อยนี่ครับ
โยมตู้ การลอกข้อสอบเกิดจากจิตใจที่ไม่ซื่อสัตย์นะ ไม่ซื่อทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้าง ถ้าขืนยังทำแบบนี้อยู่ต่อไป โยมก็จะติดเป็นนิสัยทำให้เลิกยาก
แหมไม่น่าโดนจับได้เลย โอ๊ย
และเมื่อเราเรียนสูงขึ้น โทษของการลอกข้อสอบจะยิ่งหนักกว่านี้อีกหลายเท่า บางครั้งต้องถูกพักการเรียน หรืออาจถึงกับถูกไล่ออกเชียวนะ
แค่ที่ผมต้องสอบใหม่เนี่ย ก็โทษหนักแล้วล่ะครับ ข้อสอบต้องยากกว่าเดิมแน่ๆเลย เฮ้ย
เห็นไหมล่ะ ดังนั้นจำไว้เถอะว่าการบรรลุผลสำเร็จด้วยตัวเอง มันน่าภาคภูมิใจมากที่สุดเลยนะโยม
ครับ
ไม่ว่าเวลาใดเราต้องมุ่งมั่นเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต ทำดีไม่ต้องเดี๋ยว
พุทโธธัมโมสังโฆสาธุ
จากคลิปวิดีโอให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างคะ ให้ข้อคิดในการทำข้อสอบ ไม่ลอกเพื่อน มีความซื่อสัตย์ เพราะสุดท้ายคุณครูจับได้ว่าลอกเพื่อน ก็ต้องทำข้อสอบใหม่นะคะ ดังนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจะดีกว่าค่ะ ซึ่งไปสอดคล้องกับเรื่องที่นักเรียนจะต้องทำภารกิจกันในวันนี้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าต้องทำภารกิจอะไร นักเรียนไปดูกันเลยค่ะ ภารกิจของนักเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านจับใจความตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จากหนังสือวรรณคดีลำนำ หน้า 67 ถึงหน้า 71 นะคะ ครูให้นักเรียนอ่าน 10 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนไปตอบคำถามจากเกมที่ครูนุกได้เตรียมไว้นะคะ แล้วครูจะส่งลิงก์เกมให้นะคะ ไปเริ่มอ่านกันเลยค่ะ สำหรับนักเรียนที่อ่านจับใจความจบแล้ว แล้วก็ได้เล่นเกมตอบคำถามกันไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมแคปรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้ครูนุกขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ